โรงเรียนน่านปัญญานุกูล จังหวัดน่าน สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2540 รับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และบกพร่องทางด้านการได้ยิน ในพื้นที่จังหวัดน่านและจังหวัดพะเยา เข้าเรียนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประเภทอยู่ประจำ ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลในด้านความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน โดยกำหนดนโยบายด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาให้ครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และได้กำหนดมาตรการในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดภัยให้เป็นไปตามนโยบาย และใช้ในการปฏิบัติงานให้เป็นมาตรฐานสากล โรงเรียนจึงสมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2566 ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดน่าน ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียน บุคลากรในองค์กร ให้สำนึกรักในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยจัดนิทรรศการ ป้ายนิเทศให้ความรู้ อันเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อเทิดพระเกียรติ และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย ในด้านความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ผ่านทางโครงการกิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น โรงเรียนได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ และกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ผ่านสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่องหลากหลาย ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ทางโรงเรียนได้ร่วมกันจัดทำนโยบายความปลอดภัยเป็นลายลักษณ์อักษร มีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน โรงเรียนมีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างชัดเจน มีแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัย และจัดสรรงบประมาณด้านความปลอดภัย เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่น่าอยู่ ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ กำหนดบุคลากรดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัย เพื่อร่วมกันกำหนดมาตรการและแนวทางรักษาความปลอดภัยที่ครอบคลุมในทุกๆด้าน พร้อมทั้งมีการดูแลสำรวจความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างชัดเจน บุคลากรและนักเรียนในสถานศึกษาทุกคนได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนป้องกัน ระงับอัคคีภัย และเผชิญเหตุแผ่นดินไหวในสถานศึกษา เข้ารับการอบรม การอพยพหนีไฟและเผชิญเหตุแผ่นดินไหว ฝึกซ้อมดับเพลิง ฝึกซ้อมอพยพหนีไฟและเผชิญเหตุแผ่นดินไหว รวมทั้งอบรมเชิงปฏิบัติการการลดอุบัติเหตุทางถนน และการกู้ชีพทางน้ำอย่างต่อเนื่อง ครู บุคลากรได้รับการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากบุคลากรสาธารณสุข อบรมเกี่ยวกับความปลอดภัย และกฎหมายความปลอดภัยในสถานศึกษา จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เป็นประจำทุกปี จากเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น และเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงามของสถานศึกษา จึงจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อมุ่งให้เกิดความสะอาด ความปลอดภัยภายในโรงเรียน เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จึงได้มีการประกาศนโยบาย ความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้ทุกคนในสถานศึกษารับทราบและตระหนัก มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษา คำสั่งยามรักษาความปลอดภัย คำสั่งครูประจำหอนอน ครูผู้ช่วย และพี่เลี้ยงประจำหอนอน คำสั่งครูเวรประจำวัน คำสั่งแต่งตั้งลูกจ้างชั่วคราว ปฏิบัติหน้าที่ในการปฏิบัติงานตามจุดที่รับผิดชอบ ผู้สำรวจตรวจอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆในโรงเรียน มีระบบป้องกันไฟฟ้ารั่ว โดยมีการต่อสายดินอุปกรณ์ไฟฟ้า และมีระบบตัดไฟอัตโนมัติที่มีประสิทธิภาพ มีสัญญาณแจ้งเหตุเตือนอัคคีภัย มีถังดับเพลิงที่ผ่านการตรวจเช็คสภาพเป็นประจำทุกอาคารเรียน อาคารประกอบ และหอนอน มีลูกศรกำกับเดินขึ้นลงบันไดอาคารเรียนและหอนอนของนักเรียน เพื่อความเป็นระเบียบและลดการเกิดอุบัติเหตุระหว่างการเดินขึ้นลงบันได ผู้ปฏิบัติงานมีความตระหนักและใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องมือ เครื่องจักร มีการบำรุงรักษาและตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ มีการจัดอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนในหัวข้อกำจัดขยะและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงผ่านกิจกรรม Big Cleaning การให้บริการเรือนพยาบาล มีขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน มีเรือนพยาบาลและมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ อีกทั้งมีมาตรการป้องกันโรคระบาดและโรคติดต่อ พร้อมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดและโรคติดต่อที่มีความเสี่ยงเกิดขึ้นให้แก่คณะครู บุคลากร และนักเรียน จัดทำสถิติอุบัติเหตุและการเจ็บป่วยในสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการป้องกันอุบัติเหตุที่เหมาะสม กำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครบถ้วน คณะครูและบุคลากรและนักเรียนแกนนำ ร่วมกันดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม อ่างล้างมือ โดยมีห้องส้วมแยกชาย หญิง มีอ่างล้างมือที่ถูกสุขลักษณะที่พอเพียง จัดบริการน้ำดื่มที่สะอาดอย่างพอเพียง พร้อมทั้งจัดให้มีโรงอาหารและจัดสภาพแวดล้อม บริเวณโดยรอบโรงเรียนให้เหมาะสม สวยงาม สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย ทางโรงเรียนได้จัดทำกล่องรับความคิดเห็นจากคณะครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง และมีการรับฟังข้อคิดเห็นของผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องในช่องทางที่หลากหลาย มีใบความรู้ หนังสือ ตำรา เกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สำหรับให้บุคลากรได้ศึกษา ค้นคว้า และเรียนรู้ ตลอดจนมีเอกสารแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างความตระหนักเรื่องความปลอดภัยสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน จัดทำมาตรการเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียน โดยมีระเบียบโรงเรียนน่านปัญญานุกูลจังหวัดน่าน ว่าด้วยการอยู่ประจำของนักเรียน ดูแลบำรุงรักษายานพาหนะรับส่งนักเรียนให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ พนักงานขับรถมีใบอนุญาตขับรถถูกต้องตามกฎหมาย โรงเรียนได้จัดทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนทุกคนที่มีความประสงค์ ติดตั้งป้ายสัญลักษณ์จราจรเพื่อจัดระเบียบการจราจรในโรงเรียน มีป้ายแจ้งการสวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ โรงเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการในการป้องกันโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังสำหรับสถานศึกษา มีแผนการเฝ้าระวังติดตามและเผชิญเหตุ พร้อมทั้งการซ้อมแผนเสมือนจริง การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย ทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งทางภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา อาทิเช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน องค์การบริหารส่วนตำบลฝายแก้ว องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงตึ๊ด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลฝายแก้ว โรงพยาบาลภูเพียง และโรงพยาบาลน่าน ให้ความอนุเคราะห์บุคลากรให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การป้องกันตนเองจากโรคระบาดต่างๆ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ให้ความอนุเคราะห์วิทยากรในการอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยและกฎหมายความปลอดภัยในสถานศึกษา ความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ทุกคนในโรงเรียนน่านปัญญานุกูล เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องตระหนักและดำเนินการอย่างเต็มความสามารถ ทั้งนี้เพื่อสร้างสรรค์และเติมเต็มสวัสดิภาพ และความปลอดภัยให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ครูและบุคลากรมีความสุขในการทำงาน เพื่อการดำรงชีวิตที่ปลอดภัย มีสุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี